โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมในการ OPK นะฮะกับเกม Stick War Llegacy นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำตามสัญญาไม่ใช่ตามสัญญาสิตามคำเรียกร้องนะฮะ คือคลิปที่แล้วมีน้องคนหนึงอยากจะให้ผมทำนักธนู 500 คนกับนักเวท500 คนเหมือนกันนะฮะ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าผมคงทำให้ไม่ถึง 500 นะฮะ เอาไปว่าเอาคนละ100พอกันนะฮะ เพราะว่าถ้าผมกดไปถึง 500 ผมว่านิ้วผมได้หักพอดีนะฮะ คือ 500 คนมันเยอะเกินไปนะฮะ ผมว่า ถ้าผมกดถึง 500 นี่นิ้วผมได้หัก หักตายแน่นอนนะฮะ มา เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการกดนักธนูไปก่อนนะฮะ ให้มันได้100 คนนะครับ นี่นะฮะ ผมก็กดเรื่อยๆไว้กันนะฮะ โอ้โห วันนี้มีนิ้วหักไปข้างหนึ่งอ่ะ บอกตรง เอาเฮ้ย อะไรอ่ะ มันส่งยมทูตมาเอานักธนูเราไปนะฮะ อ้าว อย่างนี้มันจะทิ้งสหายเราได้อย่างไร ไปบุกฐานมันนะฮะ ไอหมอผีโดนโดนโดน โอ้นี่ขนาดนักธนูแค่แบบไม่ถึง100นะฮะ ยังโหดขนาดนี้ มาดูกันนะครับ ถ้าผมกดไปถึง100มันจะโหดขนาดไหน เอาไปว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันจะนานแน่นอน เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตทำการเร่งคลิปนะฮะ นี่ตอนนี้ผมก็ได้นักเวทกับนักธนูอย่างละ100แล้วนะฮะ โอ้โห กดแบบนานมากนะครับ <laughs> เอาสนิ้วจะหักเลยนะครับเมื่อกี้ ตอนเดินมี frame rate ตกไปเหลือ 30 ด้วยนะ <laughs> อย่างแก่ง โอเค ตอนนี้กลับมาปกติแล้วนะฮะ โอ้โห เต็มเต็มทหารเต็มเต็มเลยนะฮะ โอ้โห ดูบ้านเขา <laughs> บ้านเขาจะตั้งรับได้เปล่านะครับ มาดูกัน นักเวทบุก นักธนูอยู่ด้านหลังเป็นสาย support นะฮะ โอ้เต็มที่ แม่เจ้า นี่นะฮะบ้านแตกแน่นอนไอ้นี่ ขึ้นไปแล้วนะฮะ มากำลังเสริมว่าไงอ่ะ กำลังเสริมว่าไงอ่ะ โอ้โหมันเอายักษ์มานะฮะ แหมแต่ฝั่งเรานี้ไม่มียักษ์เลยนะครับ มีแต่นักธนูกับ <laughs> นักเวทล้วนๆ โอ้ นักเวทเราตายนะครับ นักธนูด้านหลังนี้ยิงกันแบบเมามันเลยนะครับ โอ้โห อย่างเยอะ บ้านมันไม่พังสักทีนะฮะ แม่เจ้า โอ้ <laughs> นักเวททั้งฮิวทั้งฆ่านะครับ โอ้ยเยี่ยม MVP ไปนะฮะ เลือดบ้านลดอย่างรวดเร็วนะครับ damage ขึ้น 11 11 38 26 โอ้โหเรียบร้อยแตกนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะไปตีกับ BOSS ดูนะฮะไปเลยฮะ สู้กับ BOSS <laughs> แม่ ต้องกดกันอีกยาวๆอีกแล้วนะฮะมากดไปเลยยาวๆนะครับ นี่ เอานักเวทออกมาก่อนเลยนะฮะเอานักเวท100 คนนักธนู100 คนโอ้โห โอเคครับเหมือนเดิมนะฮะมันต้องเป็นการกดที่ยาวนานแน่นอนเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตทำการเร่งคลิปนะฮะ มานะฮะทุกท่านตอนนี้ผมก็ได้นักธนู100 คนนักเวท100 คนเรียบร้อยแล้วนะฮะมากันเลย <laughs> โคตรเยอะนะฮะ นี่ มาดูกันนะครับว่า BOSS จะตายไวหรือเปล่า นี่กด buff เพิ่มให้ด้วยนะฮะแม่ โอ้โหแต่ว่าเอาตรงนะนักเวทนี่บุกช้าเหมือนกันนะฮะ แม่ ต้องมาเอาความหวังไว้กับนักธนูนะครับจังหวะนี้ โอ้โหนักธนู <laughs> โอ้โห ยืนกันเต็ม map เลยนะฮะแม่ แล้วไอ้พวกด้านนอกนี่ไม่กล้าเข้ามาด้วยนะ <laughs> คนยืนเต็ม map เลยนะฮะ นี่ โอ้โหจึงต้องบอกไว้นะครับว่ากองทัพเรายิ่งใหญ่เหลือเกิน โอ้มันเอากำลังเสริมมานะฮะ โอ้ โอ้โอ้ ธนูเข้าดอกละ1เองนะฮะ แม่เจ้า ตอนนี้เข้า11นะฮะเจ๋งเจ๋ง คนเราเริ่มตายแล้วนะครับนักเวทตัวบางมาก เจอยักษ์เข้าไปตัวเดียวนี่โอ้โหตายแล้วนะฮะ โอ้นักเวทตาย ตอนนี้เราเหลืออย่างละ100แล้วนะฮะ โอ้เชดบอสมาแล้ว โอ้โห เรียบร้อยนะฮะบอสมาแล้ว โอ้ ตอนนี้บอสมันยังอยู่ข้างนอกอยู่นะครับแม้ถ้าเราตีมันจากข้างนอกมันจะไม่มี damage นะฮะ เฮ้ยบอสน่ากลัวว่ะกลับบ้านดีกว่า <laughs> บอสน่ากลัวเกินไปแล้วฮะแหม่ทหารน่าจะเอาไม่อยู่นะครับ <laughs> แม่ไม่ใช่ละ เดี๋ยวผมบอกให้มันเดินเข้ามาใกล้อีกนิดนึงนะฮะคือถ้ามันอยู่นอก map แล้วมันยังไงอ่ะมันจะไม่มี damage นะฮะ โอเคตอนนี้นักเวทของเราก็ฮิวกันไปนะฮะ มากันบ้านยาวๆ Come on man ไอ้สัตว์ประหลาด มันทุบดินโอ้โห117โอ้โหนักเวทฮิวรัวไปนะฮะ อัดเข้าไปโอ้โห damage 38โคตรแรง30กว่านะฮะ damage โอ้ยมันเอาโอ้ นักธนูฆ่าไวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ใครทำตามคำสั่งของจักรวรรดิข้า มึงมันไอ้โง่ <laughs> ไม่ใช่ครั้งนี้เว้ยเรียบร้อยนะฮะแตกประโยคเดิม จบแล้วนะฮะโอเคครับก็เอาไว้สำหรับคลิปนี้ผมรายการโอเคขอตัดจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย